สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ แคมรี่ นะครับ ตัวนี้ แคมรี่ สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเนี่ยก็ได้เส้นโค้งตามพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันก็ใช้ได้นะครับ มุมมอง สาม ดี ก็โมเดลรถ Camry นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ อ่า ซี พี ยู สาม ตัวนะครับ ชิป ซี พี ยู สาม ตัวนะครับ แรงมากครับ แล้วก็ระบบเสียงนะครับ จะเป็น ดี ที เอส นะครับ แล้วก็มี ดี เอส พี ไว้ปรับแต่งด้วยนะครับ ตัวนี้เสียงดีโดยไม่ต้องเปลี่ยนลำโพงนะครับ เสียงดีมากครับ ดีกว่าวิทยุเดิมแน่นอนครับ ส่วนการใช้งาน รับรองว่ารวดเร็วแน่นอนครับ สาม ซี พี ยู เร็วแน่นอนครับ control พวงมาลัยอะไรก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้สามารถปรับแอร์ที่หน้าจอได้เลยนะครับ นะครับ สามารถ control แอร์ที่หน้าจอได้เลยนะครับ ไม่หนาวหรือไงนะครับ สามารถ control แอร์ที่หน้าจอได้เลย ก็ไอตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนทั้งหน้ากากชิ้นใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ อ่า สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ